เจริญพรนะลูกญาติโยมนะลูก อันว่าความกตัญญูนั้น ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ แบบที่สุดนะลูก แต่ว่าความกตัญญูนั้น เป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของ การทำให้เราเป็นคนเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะลูก ขอญาติโยมทั้งหลายนั้น จงมีความกตัญญูเป็นพื้นฐาน อันจะนำเราไปสู่ความเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์แบบและเป็นคนดีที่สมบูรณ์แบบนะลูก การที่เราจะอยู่ในสังคมนี้ ด้วยความ สมบูรณ์แบบก็คือต้องมีความกตัญญูเป็นพื้นฐาน มันก็คือคุณธรรมอันเป็นเครื่องเชิดชูคนดีขึ้นมา นั่นเองนะลูก ขอท่านทั้งหลายที่มีความกตัญญูมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนะลูกจงมีความสุข แล้วก็มีความเจริญมีความรุ่งเรืองนะลูกในหน้าที่การงาน ในองค์กรนะลูกในครอบครัวขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะลูกสาธุ